อันนี้เป็น พระร่วงนั่งหลังลิ่มผุช้างล้อมนะครับ อันนี้สุดยอดเลย อันนี้ผมบอกให้เลยสุดยอดนะครับ นะครับสุดยอดเลยเป็นพระร่วงนั่งหลังลิ่ม คือ สวยกว่านี้มีนะครับ สวยกว่านี้มีนะครับ แต่ ผมยังไม่เห็นนะ ผมยังไม่เห็นนะ นะครับองค์นี้เดิมมากนะครับนั่งหลังลิ่มนะครับพระร่วงนั่งหลังลิ่มนี่นะคุณดูพิมพ์คุณจำพิมพ์ให้แม่นก่อน นะครับแล้วคุณสังเกตตะกั่ว ลักษณะของเนื้อชินเนี่ยชินมันจะออก ไม่ชินเงินเลยนะมันจะชินตะกั่วตะกั่วนะครับและคุณดูนะร่องรอยระเบิดระเบิดปีปีเนี่ยนะครับมันจะทำให้ดูง่ายนะครับแต่พระแบบนี้ต้องเก็บดีๆนะเพราะคอบางมาก นะครับ คอบางมากนะครับแล้วข้างหลังนะ ของแท้นะคุณดูนะเนี่ยมันจะมีรอยระเบิดเห็นไหมและข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นเสี้ยนกระดาน นะครับและที่สำคัญเลยนะตรงนี้ครับคุณจำไว้นะเนี่ยมันจะมีเส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้เป็นเส้นบล็อกที่เสียบลิ่มเข้าไปนะตรงนี้นะตรงนี้นะฟังนะดูนะดูนะตรงนี้นะ เป็นเส้นตีตารางบล็อกนะครับเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อเสียบลิ่มไม้เพื่อจะดึงองค์พระออก เขาเลยนะครับ เรียกว่าพระร่วงนั่งหลังลิ่มนะครับเพราะมันมีร่องลิ่มเห็นไหมครับ นะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ข้างหลังเนี่ยเป็นเสี้ยนกระดานเสี้ยนที่คุณเห็นเนี่ยนะครับเป็น ทางเป็นเสี้ยนพวกนี้นะครับ พวกนี้มันเป็น เสี้ยนกระดานที่เขากดพระพิมพ์ปุ๊บกดลงไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นร่องของแท้นะครับผมจะบอกว่าของแท้ของเก๊เยอะมากนะของแท้เนี่ยคุณดูนะในร่องนี้ก็จะมีเสี้ยน นี่ตรงนี้นะเป็นร่องและตรงนี้เหลี่ยมมันจะคมมากของแท้นะของเก๊เหลี่ยมมันจะแบะๆนะครับ จริงๆจริงๆนะครับ ในร่องเป็นเสี้ยนเห็นไหม เห็นไหมเป็นเสี้ยนเลยไหมแล้วร่องเป็นเหลี่ยมเห็นไหม อันนี้เหมือนแม่พิมพ์เหรียญเลยใช่ไหม นะครับ นะครับเป็นเหลี่ยมเลยนะแล้วพระเนี่ยนะมีระเบิดนะครับ